ผมเนี่ยโอ้โหกับผู้ใหญ่ที่นี่นะ รู้จักกัน
รู้จักเขา
รู้จักเขา
อ๋อโอเคเข้าไป
โธ่ เดี๋ยวให้น้องไปตามให้นี่
อ๋อไป
น้องคืออย่างนี้นะ
ดีครับสวัสดีครับ
พี่เนี่ยมากันไกลมากเลยก็อยากจะมาดูไอ้ข้างในโรงงานว่ามันทำอะไรกันยังไง
ไปตามผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจมาคุย
ไป เนี่ยได้ยินเพื่อนพี่นะ
ครับ
ไปตามคนที่มีอำนาจตัดสินใจให้พี่เข้าไปดูโรงงานได้เลยคนที่อนุญาตได้น้องไปตามมาหน่อยพี่อยากจะดูข้างใน
เชิญครับพี่เชิญครับ
น่ะไม่เข้าใจไม่เข้าใจฮะ
ไม่เดี๋ยว บอกน้องรอแป๊บหนึ่งนะ
นี่นะ
อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
มาใหม่สงสัยมาใหม่
มาใหม่
เดี๋ยวถามก่อนว่ารู้ไหม
ไปตามเจ้าของมาเลยดีกว่า
ผมเจ้าของ
อุ้ยตายสวัสดีครับ
สวัสดีครับดีครับสวัสดีคุณพาดครับชื่อคุณ
ชื่อคุณอะไรครับ คุณพาดเอาละครับโจทย์และกติกาของเรามันเกิดมาจากว่าน้ำปลาแท้คุณภาพชั้นหนึ่งมันเป็นอย่างไร
ครับ
ช่วยพาเราเข้าไปชมโรงงานหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องตามผมมาก่อนที่ห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ
เชิญครับคุณพาดครับเชิญครับ
เชิญครับคุณมาก
ตามเข้ามาเลยครับ
เชิญครับ
ครับ
เชิญครับ
ระวังสะดุดนะครับ
โอ
โอ้ยแหม
โอ้ สะดุดรัก
เป็นห่วง
หลังจากที่เราได้รับอนุญาตให้เข้าชมโรงงานแล้ว คุณพาดก็พาเราไปที่ห้องห้องหนึ่งครับ เพื่อมากรอกแบบสอบถามถึงประวัติของผู้เข้าเยี่ยมชมโรงงานก่อนว่าเคยเป็นโรคติดต่อร้ายแรงหรือไม่ เมื่อไม่มีก็ผ่านครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเป็นชุดเข้าชมโรงงานแบบนี้แหละครับ
ปลาก็จะมาในลักษณะของกระบะสี่เหลี่ยม40 กิโลเนี่ยฮะจะเป็นปลาเนี่ยปลากระตักหน้าตาเป็นอย่างนี้พี่ดูดิดูลักษณะของปลานะปลาสดเนี่ยเห็นไหมครับจะไม่มีกลิ่นแล้วก็จะตัว ตาก็จะใสเห็นไหมครับแล้วเนื้อก็จะเนี่ยจะแข็งเพราะว่าเนี่ยไม่มีการแบบค้างไว้นานเนี่ย
ไม่มีว่ากดแล้วยุบยวบลงไปบี้แบน
ใช่ แล้วเนี่ยถ้าภาษาปลาเนี่ยเขาจะเห็นไหมฮะจะมีเขาเรียกว่าสติ๊กเกอร์ก็จะอยู่บนตัวปลาเห็นไหมสติ๊กเกอร์เงาๆเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยยังอยู่บนตัวปลาแปลว่าปลาเนี่ยเพิ่งขึ้นจากเรือเลยเนี่ยคือปลาที่สดจริงๆ
โอ้ นี่เพิ่งมาเลย
และเพื่อให้ได้ปลาที่สดจริงๆครับเขาจะสุ่มปลาบางส่วนไปตรวจฟอร์มาลีน อีกส่วนหนึ่งจะถูกสุ่มตรวจขนาดเพื่อให้ได้ไซส์ตามที่โรงงานต้องการแบบนี้แหละครับ
พอผ่านกระบวนการการวัดเสร็จแล้วไปไหนต่อนะฮะ
ก็ต้องไปเคล้าเกลือ
เอาละครับ
ปลาเคล้าเกลือแล้ว
นี่หลังจาก
ลักษณะอย่างนี้
ขั้นตอนต่อไปคือปลาสดๆเนี่ยครับจะลงมาในบ่อแล้ว
ใช่ต้องกระโดดไป
ก็ดึงไปแล้วเอาเราตามปลาไปดีกว่าครับเอาปลาน้ำไปเลยปลา
ครับ ได้ครับ
เช
ปลาเชิ
ิญ
ญคุณทุเรียนบอกมีคำถาม อยากรู้เรื่องอะไรครับคุณทุเรียนครับ
ผมสงสัยมากครับพี่
ครับพี่
ทำไมต้องมาอยู่ที่จันทบุรีครับโรงงานเนี่ยหรือเพราะว่าบังเอิญมีที่ตรงนี้
ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วแหล่งปลากระตักที่ดีๆจะอยู่ละแวกจันทร์ระยองตราดเพราะปลาเนี่ยจะวิ่งจากท่ามาถึงโรงงานเนี่ยเราประมาณไม่เกินชั่วโมง
ครับ
คืออากาศอย่างนั้นก็เลยหา location ตรงนี้ว่ามันเหมาะสมที่สุดนะฮะ
และบ่อครับตรงนี้นี่คือบ่อใช่ไหมสี
นี่ครับบ่อ
อย่างเนี้ยฮะ
ครับ
ใช้อะไรฮะสีส้มๆ
นี่เป็นไฟเบอร์พิเศษฮะหล่อพิเศษสำหรับบ่อใช่ครับเพราะว่ามันจะทนทานเรื่องความร้อนแล้วก็อยู่ได้นานหลายปีฮะ
ฝา พิเศษเลย บ่อทั้งหมดครับ
ครับ ครับ
มีกี่บ่อครับตอนนี้นะเวลานี้
ประมาณ500บ่อครับ
หนึ่งบ่อนะฮะเราใช้ปลาทั้งหมด
40,000 กิโลฮะ100บ่อก็
4 ล้านกิโล
4 ล้านกิโลมี500บ่อ
4 5 20 20 ล้านกิโล
10 ล้านกิโล
โอ้โหไม่ธรรมดาทีเดียวเอาถามไล่เป็นบ่อๆเลยแล้วกัน1บ่อนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เรามีพื้นที่
4 เมตรคูณ4 เมตรลึก2 เมตร50
ตามลูกบาศก์นะฮะ
โอ้โห ถ้ามีตู้เย็นมีแอร์นี่อยู่กันได้เลยเนี่ย
การยุโรปออสเตรเลีย
ขั้นตอนในการจะส่งออกนิดนึงถามนิดนึงว่าอย่างฝรั่งเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆการตรวจสอบของฝรั่งเขาตรวจสอบยังไง
ที่ หลักๆก็คือการตรวจค่าฮิสตามีนนะฮะค่าฮิสตามีนคือค่าที่เขาวัดว่าของที่ส่งไปเป็นของประมงเนี่ยมันสดขนาดไหนของน้ำปลาเนี่ยก็จะตั้งไว้ที่500 ppm
ครับ
นะฮะแต่ว่าของเราเนี่ยใช้ปลาสดๆมาเนี่ย ไม่ทุกบ่อเนี่ยจะไม่เกิน200ซึ่งมันจะดีกับมาตรฐานที่เขากำหนด
เป็นครั้งแรกนะที่ได้มาดูกระบวนการการผลิตน้ำปลา
จริงๆเลยนะ
ซึ่งตามความเข้าใจของผมเนี่ยผมเข้าใจว่ามันคงง่ายๆแต่พอมาดูจริงๆแล้วมันไม่ง่ายอย่างที่คุณที่เราเข้าใจกันเลยนะ
ก็
ถามนิดนึงฮะว่าการหมักใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ
ปีครึ่งครับอย่างน้อยคือหลังจากปีครึ่งแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะดูดน้ำแรกไปเนี่ยก็เรียกว่าน้ำหนึ่งหรือน้ำหัวเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ฮะ
หัวน้ำปลาเนี่ยฮะ
อันนั้นก็คือเอาออกมาใช้กินได้เลยแล้วใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับอันนั้นก็คือเป็นน้ำหัวที่มันโปรตีนสูงมากนะครับ
กำลังจะบอกเราว่าปลากับเกลือไม่มีน้ำอื่นมาผสมเลย
ไม่มีเลยฮะก็คือ
น้ำปลา
ฮะ
ธรรมชาติล้วนๆเลยใช่ครับ
ที่ออกจากที่นี่
ก็ถึงเป็น
เดี๋ยวนี้ลงนี่เอาปลาลงนี่แล้วก็ปิดเลย
ปิดเลยแล้ว
แล้วเดี๋ยวน้ำก็ออกเองเงี้ยฮะ
น้ำก็ออกเองฮะ
ก็เลยเรียกว่าน้ำปลา
น้ำปลา
โอ้โห
ที่ก็เรียกว่าหัวน้ำปลาแท้ๆจะเป็นอย่างนี้ฮะ
แต่กลิ่นนะคุณผู้ชมนะหอม เป็นไงฮะ
ก็เดี๋ยวฮะ
ผมขออนุญาตนะครับ
ครับระวังเค็มนะครับ
โอ้
เอ้า เป็นบ่ออีกแล้ว
ครับ
นี่ยังไงครับ
อันนี้เรียกเป็นบ่อสต็อกครับ
ทำไมฮะหน้าที่ของเขา
อ๋อ
จากข้างนอกเนี่ยพอเราเสร็จแล้วเนี่ย
คือ ครับ
เราก็จะดูดเข้ามาพักอยู่ในเนี่ยตามบ่อพวกเนี้ยนะฮะ
ทำไมเราเข้ามาข้างในที่ร่มแต่ทำไมมันรู้สึกร้อนขึ้นกว่าเดิมครับ
เพราะเราจะปิดไม่ให้ความร้อนทุกอย่างเนี่ยออกไปไม่งั้น
อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่เนี่ย
นี่ประมาณใกล้ๆ37 ถึง 40เพราะว่าอุณหภูมิที่คงที่แล้วอุ่นอย่างเงี้ยมันจะดีกับน้ำปลา 3น้ำ 4
เพื่อจะเอาไปเบลนให้ได้ตาม
เพื่อเข้ามา
ใช่ครับ
คุณภาพที่เรากำหนด
นี่ไงที่เข้ามาสามบ่อนี้
ใช่แล้วเราจะผสมที่นี่ว่าเราต้องการระดับคุณภาพขนาดไหนเรา QC ก็จะตรวจปุ๊บผ่านปุ๊บก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็
ส่วนนี้ อยู่ไหน
จะดูดมากรองนี่จะเริ่มตั้งแต่1ไมครอนนะฮะแล้วก็ 0.5 แล้วก็ 0.5 แล้วก็ครับ3ต่อแล้วก็ค่อยขึ้นไปข้างบนใช่ครับขึ้นบน
อีกที เราก็ดึงขึ้นบน ไปแล้วนี่คือไปบรรจุใช่ไหมฮะ
ไปบรรจุแล้วฮะ
เอาละครับตอนนี้ขั้นตอนที่เราอยากจะดูที่สุดครับขั้นตอน
ไปดูที่บรรจุดีกว่าเนาะ
การบรรจุครับ
ซึ่งการบรรจุนี้นะครับจะทำการอย่างพิถีพิถันมากๆก่อนบรรจุจะนำขวดไปผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ที่ความร้อน 80 องศากันก่อนครับเพื่อความสะอาดจากนั้นนำไปบรรจุน้ำปลาโดยเครื่องแบบนี้แหละครับ ขวดที่บรรจุน้ำปลาเสร็จแล้วจะถูกตรวจสอบอย่างละเอียดโดยพนักงาน QC เพื่อให้ได้มาตรฐานเหมือนกันทุกขวดเรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆครับ
ครับ
โอ้โห
ก็เสร็จเรียบร้อย
ผมว่านะน้ำปลามันถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับชีวิตของเราละ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้เรียนรู้การทำน้ำปลาดีๆถ้าเกิดรู้จักเลือกสิ่งดีๆใส่ให้กับร่างกายผมว่ามันก็ดีคือไม่จำเป็นเฉพาะน้ำปลาเนาะเป็นอะไรก็ตามที
ใช่ครับ เครื่องปรุงทุกอย่างหรือ่ว่าอะไรสมมติว่าพี่จอบก็เลือกพวกกุ้งปลาหอยอย่างดีสดๆปลาอะไรนี่ก็คือเครื่องปรุงก็เลือกหน่อยให้มันดีกับสุขภาพดีกว่า
ใช้ สำคัญที่สุดครับถ้าเลือกทั้งทีเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณ